ผมตัวแทนชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับ วันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ซอยวัดราชวรินทร์ 12 นะครับ
สิบสองคุณยายชูศรีแท้เตีย
คุณยายชูศรีเนื่องจากมีโรคประจำตัวคือ
เบาหวานความดันไขมัน
เบาหวานความดันนะครับ จึง
เดินไม่ค่อยได้
ร้องเรียนขอไปในทางเพจเรานะครับ เพื่อที่จะขอแพมเพิร์ส
ค่าใช้จ่าย
มาลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ ผมขอถามความรู้สึกประธานหน่อยครับ
รู้สึกรู้สึกดีใจค่ะ ที่ไม่ทอดทิ้งผู้สูงอายุในชุมชน ดูว่าแกพอได้เพมเพิร์สแกมีความสุขมากแกจะยิ้มเลยเห็นไหมคะแกไม่มีรายได้อะไร
หัวเราะด้วยหัวเราะหัวเราะด้วย
ดีใจไหมคะ
ดีใจอ่ะ
อ่าขอพูดขอบคุณหน่อย
ขอบคุณกล้องหน่อยเรา
ขอบคุณนะ
ครับ
ครับผมก็ขอความถามความรู้สึกพี่ทอมหน่อยครับ
ครับผมก็ดีใจนะครับ ผมดีเคสหนึ่งเคสผมก็ดีใจนะครับ ที่ได้เป็นส่วนร่วมนะครับสะพานบุญครับผม แล้วก็ฝากชาว FC ทุกท่านนะครับ ที่สนใจจะบริจาคหรือแพมเพิร์สติดเตียงอะไรเตียง wheelchair อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแชทมาบอกนะครับ ผมผมเราจะไปรับถึงที่นะครับ ครับผม
อ่าพี่ไปนะครับ
สุดท้ายนี้ก็ ผมขอให้คุณยายหายไวๆนะครับ ก็ขอฝากขอฝากด้วยนะครับ อุปกรณ์การแพทย์ที่จะบริจาคให้ทางเพจเราก็ติดต่อมาได้นะครับ
สองล้อใจบุญ
ก็ของเราวันนี้มีอะไรแล้วครับ
ช่วยเหลือผู้ยากไร้ สวัสดีครับ
ไปกันครับ สวัสดีครับ
ฝาก อ่าของคุณยาย.